หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จันทบุรีนะคะ วันนี้เรามา
วัดโบสถ์สีน้ำเงิน อันนี้รอบที่สองแล้วที่เรามาจันทร์
ใช่ อันนี้รอบที่สองนะ รอบแรกเรามากันอ่ะ เป็นช่วงเราเที่ยวด้วยกันรอบประมาณเฟสที่4
เออใช่
อันนี้เรามาตอนเฟสที่ 5แต่ไม่รู้ว่าคลิปจะลงทันหรือเปล่า
เสร็จห้า
เราต้องดูอยู่ที่คนตัดด้วย วันนี้เราก็มากันครบทีมเลย BanBor ของเราก็คือ BanBor จริง ๆ
อันนี้คือเต็มสูตร
เนี่ย เต็มรูปแบบใช่ ทั้งหมด 25 คนได้
สวัสดีครับ สวัสดีกล้องเร็วแม่จะพาออกช่อง
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในวันนี้เขา จะเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนไปจากที่เรานี่หรือเปล่า ครั้งที่แล้วเรามามีการเหมือนกับว่า อะไรวะให้ไอ้นี่เสื้อ เหมือนแบบ เรา
อ๋อผลผ้าป่าปะผ้าป่า
ใช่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 ร่วมทำบุญแล้วเราก็จะได้เสื้อกลับไป เสื้อรุ่นเก่าจะเป็นแบบนู้นเลย
สีส้ม
ที่ป๋าใส่อยู่ใช่
นี่อันนี้
จะเป็นสีส้มมีสายสี
ใช่ แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็ยังพักที่เดิมอโลฮาเหมือนเดิม เพราะว่าเราติดใจในการบริการของเขา แต่วันนี้เราเปลี่ยนบ้านนะ เราเปลี่ยนบ้าน ครั้งที่แล้วพักบ้านหมายเลข1ครั้งนี้เราบ้านหมายเลข18เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งโอเค ไปจ้ะ
ครับ ท่านจะร่วมถวายสังฆทานอันนี้แล้วแต่ศรัทธาบริจาคได้รับสตังค์ใส่ตู้รับดอกรับสังฆทานผ้าไตร มาถวายพระนครด้านที่พระสงฆ์ท่านนั่งเดินผ่านทางจุดคัดกรองเลยจ้าซ้ายมือด้านนี้ เข้ามาทำ เชิญถวายเลยครับถวายเลยนะฮะ เดี๋ยวจะได้รับพรพร้อมๆกันเลยทีเดียว ด้านนี้นะครับเดี๋ยวจะได้รับพร ท่านมาคนเดียวเอาสังฆทานวางบนโต๊ะที่ญาติโยมคุณจะเพาะผ้าไตร ใส่ไว้ในมือเหมือนกับที่หัวพระนะครับ แล้วก็พนมมือขึ้น
นี่นะครับชุดละ100เหรียญทำบุญกระเบื้อง
ผ่านจุดคัดกรองซ้ายมือเลยจ้า
ได้ของที่ระลึกนะครับ
ครับ ท่าน
ก็อันนี้เสื้อสีใหม่สีฟ้า
ถวายสังฆทานแล้วก็ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีด้านนี้เจอนะครับ แต่รับพระเป็นคนละสักองค์หนึ่ง อันนี้ แต่ก็ทั้งหมด
นี่นะครับโบสถ์สีน้ำเงิน
นะฮะก็มี
สวยงาม
47 รายชื่อ ที่มาร่วมสมทบทุนอีกฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญ แต่คุณที่จะร่วมบริจาคในครั้งนี้ก็เรียนเชิญนะครับที่ประชาสัมพันธ์เนี่ยนะ
นั่นของใหญ่
ตามศรัทธ ได้ นะครับก็ต้องเป็นเหตุเป็นใจเพียงพอท่านจะได้มีโอกาสร่วมสร้างร่วมด้วยช่วยกันสร้างกุฏิและต่อยอดไปทางวัด เรียนเชิญท่าน
นี่นะครับ
แล้ว
ที่เลยนะ
จะร่วมทำบุญกันครับ
มีอะไรกินทุกอย่างเลยนะลูก
ของทางวัดทางนี้เพื่อ
อะไร
เป็นส่วนทางศรัทธา ผมจะร่วมในเรื่องการต่างๆที่ต้องการไป
ขึ้นข้างบนก่อนเลยไม่ใช่มัน
เป็นจุดถูกกระจกถูกกระจกถูก
อุ้ยน้ำ
ไป ในการได้ ที่
ตรงนี้มันบานออก
ก็ได้บวชฟรี หรือท่านผู้ใจบุญมีศรัทธาที่จะร่วมด้วยช่วยกันปิดทอง
นี่ครับ นี่ภายในข้างบน
เป็นพระไปร่วมโมทนา
เดินวนมาข้างหน้านะครับ นี่นี่ลงนี่ลงนี่ลงนี่
ตรงนั้นมีน้ำขังระวังจะลื่น
นี่ตรงนี้สวย เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ บรรยากาศภูเขาแม่น้ำสวยงามมาก ก็วัดก็สวยนะครับ ตรงนี้
ไอ้รูมันขึ้นไม่ได้มันร้อนหรอ
เรากำลังจะลงนะครับ
ไอ้รูมันขึ้นไม่ได้มันร้อน
แล้วเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างต่อ
นี่นะครับเรื่องของบุญนะครับก็มีผู้พัฒนาตัวมารับบาตร มีความสบาย สิ่งต่างๆก็นั้นสิ่งที่ เป็นประโยชน์ไว้ให้ท่านได้รับกัน นะ สังฆทานแล้วแต่ศรัทธาครับรับผ้าไตรมาด้วยอธิษฐานจะสังไทยตู้ เชิญนั่งครับในกล่องครับเป็นพิธี
นี่คือบรรยากาศด้านล่างนะครับ อ๋อ รอบที่แล้วมาเขาไม่ได้เปิด ตรงนี้ นี่ก็เป็นตลาดนะครับผม นี่คือตลาด มีของเยอะ วัดใหญ่มากที่นี่ ข้างหลังติดแม่น้ำ ติดคลอง นี่ครับด้านหลังวัด มีบริการ ปล่อยปลา ในแม่น้ำทะเลแบบนี้ นะครับ อยู่ด้านหลังสุดเลย บรรยากาศสวยมาก ที่เราเห็นด้านบน ก็คือแม่น้ำนี้นะครับ แล้วก็ภูเขานี้
เนี่ย
ระวังลื่นนะ
ตรงนี้ก่อนนะไม่ก็ได้แล้วก็ได้
นั่งแล้วเดี๋ยวลงใครลงไปปล่อยนั่นเอาก็ได้มา
เอามาโค้ดมา
มาไอ้เนี่ยพวกนี้มาใครยังไม่ได้นั่นมา
แม่
สวด
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
นะโมตัสสะ
ปล่อยแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่อาโลฮาซันเซ็ตนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ
เชิญทุกท่านนะครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะฮะในช่วงนี้ก็ดีนะ เข้ามาสู่สถานที่วัดปากน้ำแขมหนูตำบลตะกาด
ปากน้ำแขมหนู
จังหวัดจันทบุรีขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ จะร่วมเข้า
ค่ะแล้วก็สำหรับทริปวัดปากน้ำแคมหนูนะคะ หรือว่า
วัดโบสถ์สีน้ำเงิน
ค่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปแปะรูปไว้ให้ดูนะคะว่าเรามากันเยอะขนาดไหนสำหรับทริปนี้นะคะ โอเคสำหรับทริปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ